เปิดแผ่นป้ายทาย skill ตัวละคร RoV ครับผม
เย้
เย้
ตัวแรกครับ เอาเลขอะไรก่อน
เรื่องมึงอะ
ขอเลข3
ต่ำเลยนะ มีชื่อให้ด้วย
แอตตา
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูก
เหี้ยเกินไป
ธรรมดา กูเฉย
เอาจริงแล้ววะที่สองครับ
เอาไหมเอายากๆไหมเอาอะไรยากไหมเอายากๆ
สอง
เอาชื่อก่อนนะ
ไหม
ให้ดูชื่อก่อนนะ
เปิดหนึ่งก่อนดีกว่าเปิดหนึ่งก่อนดีกว่ามา
ให้ดูชื่อก่อน ให้ดูชื่อก่อน
อะไร
Meteor Strike
เฮ้ย
อาเลน
เฮ้ย
ถูก
ให้คนอื่นตอบบ้างพี่
จัดคน
แค่ skill เดียวคุณก็เอาเลยอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเก่ง
ไม่เก่งใช่แล้วอ่ะ
เก่งว่ะตัวที่สาม
ไปเก่ง อ่ะกูให้บูมเลือกก่อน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 
เอาสอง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 เลยสองเลย
กูให้ดูชื่อหมดเลย
สองสอง
เอาแล้ว
ตัวอะไรวะน่ะ
ซิลิก้า
เฮ้ย
เ
ถูก
เฮ้ยเกิน
ออ
เล่นบ่อยดิ
ไม่
นี่ตัวยิงไกล
ถ้า skill หนึ่งมาไม่รู้แต่ skill สองมา
เกินเกินเกิน
skill Sentry ที่มันแปะที่พื้นนะ
แปะเออแปะระเบิด
ตัวที่สี่ครับ
ไอ้เหี้ย เก่งกันเกิน
กูเปิดชื่อให้เลยมึงไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยชื่อ
ขอเปิดอัน3
อ๋อ
อะไร
จินา
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกประค
เหี้ย
ไอ้กูเปิดก่อนกูต้องได้ตอบก่อนดิวะ
โอเค
โอ้โห
เชื่อตะวันเก็บหมดว่ะตัวสุดท้าย เอาชื่อก่อนนะกูให้ชื่อก่อน
มาเลย
ไงมีจูลี่ฟูลี่
เฮ้ยฟูลี่คุณนะ
มี Execute Blade
ำ execute
ชื่อมันบั๊ก
Execute Blade
สองสองสอง
โอ้
โอ้
ย
นาคอนนาคอนนาคอน
ไอ้เอ้ากูยังไม่ได้ตอบเลย
นาคอนนาคอนนาคอนเลยนาคอนนาคอน
ถูกนะครับ
นาคอน
ไม่มีแต้มเลยดูดิ
นาคอน